โอ้ยโอ้ยโอ้ยตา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 ยอีกตัวอีกตัว
ตาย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 ตัวอีกตัว
จอดนะจอดนะ หลังต้นไม้นี้
Watch out!
เมื่อกี้สีสมรลวงผู้ชายมาฆ่าสองคนด้วยแหละ
ลวงบ้าอะไรแล้วไม่ได้ลวงก็ถามอยู่ว่าเพื่อนเขาเปล่าถ้าเพื่อนเขาก็ให้วิ่งไปชุบ
แล้วเพื่อนเขาทำไมล้มอ่ะ
ฉันไม่ยิงเขาไงฉันไม่ยิงเขาไง
สวัสดีครับสวัสดีครับ ไป
เออไปดิ ตรงตึกเจอแต่ วี เอส สองเกมแล้ว มันวันแมนก็ลงตรงนั้นน่ะ ตรงตึกสี โอ้โห ไปตรงนู้นต่อเถอะ
ไปตรงนู้นก็มีคนอยู่ตรงนู้นอีกนะ
นี่ไง ใช่เหรอ มีคนอยู่นี่เหรอ
ไม่รู้สิ แอบมองก่อน อืม
ฉันมี Desert เป็น
Scan the area
ป้องกันได้ เฮ้ย
เฮ้ยมีจริงด้วย
โอ้โห เพิ่งลงเลย
ใช่เหรอ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตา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 ย อีกตัว อีกตัว โอ้โห เกือบไปแล้ว มีอีก มีอีกมีอีก
เป็นไงล่ะปืนพก
เจอ เลย
Enemies ahead!
อุ้ย เกือบไปแล้วล่ะสิ ได้เข็มมาสองอันอย่างนั้นละฉีดไปก่อนเลยละกันหนึ่งเข็ม เพื่อความกระชุ่มกระชวย
ป่าเราเดี๋ยวไม่ได้ใช้ เราเดินทางนี้ไหม อ้อมนี่ไหม
Watch out!
ใช่แล้วล่ะ ให้พี่เดินสะดวกเถอะไอ้สอง เฮ้ยอะ ไปเอารถมาเผื่อไว้ดีกว่าหมอน เดี๋ยวไปเอารถมาก่อน
มีคนอยู่อ่ะ
Okay.
มีรถคันหนึ่ง
เดี๋ยวไปจอบร้อยกัน โอ้ my god อันนี้นายเราแบ่งให้นายแม็กหนึ่ง
แบ่งอะไรกันน่ะ
แบ่งกระสุน
มีแบ่งกันด้วยหรอ
คุณตี้กับในตึกนะข้างหน้าเนี่ย จอบร้อยก่อน ทำได้ปะ
ในนี้เหมือนจะมีเอ่อคนฟาร์มไปหมดแล้วว่ะ โล่งเลย
น็อกอีกหนึ่ง ซ้ำได้ตัวหนึ่ง
อ๋อเห็นละอีกตัวหนึ่ง น็อกสอง คุณตี้เหรอ
โอ้ย เอ
อุ้ย
อป้ายยิง
อยู่ชั้นไหนของป้าย
ไอ้ชั่ว อยู่ตรงข้างบนสุดของป้ายอ่ะ
ใช่หัวป่าวะเล็กๆว่างเปล่าว่างเปล่ามันมีที่ขึ้นยิงได้ป่ะตรงนี้
ไหนแล้วอ่ะ
นอกจากบนเขา อืม นี่ไงมาแล้วป่ะ
นี่ไงรถ
จอดนะจอดนะ
โอ้ไม่ได้ปรับสโคป
ตกใจนึกว่าเพื่อนจะไม่ยิงซะแล้วเมื่อกี้นี้ <laughs> เพื่อนหลับอยู่
โหสองลูกเนี่ยซ้ายมือ
บ้านข้างล่างเลย เอาตรงนี้ก่อน
เอ๊ะพัดกันแล้ว
นั่นไงวิ่งอยู่
อ้าวดูเสียงเครื่องบินหาย
เฮ้ยเดี๋ยวเขาขึ้นมานี่หว่าหมอน
เออเอ้ยบ้านบ้านนี้มี
ยิงได้เนี่ย
โอ้โคตรซาก
โอ้โห จบเลย
ไม่หล่นไม่ร่วงเฉย
อุ้ยวิ่งเต็มเลย
ซ้ายมีนะซ้ายมีตัว ตัวไหนน็อกกับเพื่อนได้ยินกระตะโมกซ้ายทำไมอ๋อปิดตรงตัวนั้นหมดเลย
มันล้มไปตึงตัวแล้วนะล้มไปกี่แล้วเนี่ยล้มสองเปล่า
ข้างหน้ามีประมาณสองอ่ะ
หลังต้นไม้นี้
Watch out!
เออหมดหมดหมด โอ้เพิ่งจะชักกระสุนเสร็จเมื่อกี้เอง โอ้ยอีกคนชั่ว
อ้าวเฮ้ย
อ๋อ ยิงเรียกกำลังเสริม
What the fuck was that?
เฮ้ยเด็กกระทะ เอาเธอไม่ไปเก็บอ่ะหมอน
เดี๋ยวนะเอ้ยรถรถใครอยู่ข้างบนเขาเนี่ยโอ้ยมีคน นี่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 โคตรซากเลย
Marked a location.
ซากมาก ล็อกแวะรถแอบกัน
ซากมาก
ไม่มีเพื่อน
มันใช้สไนแน่เลยวะ
ใช่ใช่ใช่โคตรเจ็บเลย
ตายเลย หมอน airdrop ลงใกล้ๆเลยไปเอามาสิ
เฮ้ยรถ
<laughs> รถ
อะไรเนี่ย
ชนกองฟาง
ชน <laughs> อะไรวะน่ะ
ชีวิต
งงกับเขาจริง
บัดซบจริงๆเลย เบรกไม่อยู่ โอ้ชน
ปากเขาให้โอ้โหช้ำในมาแล้วน่ะ
<laughs> ชนชนกองฟางเล็ก มองไม่เห็น <laughs> กองฟางเล็ก <coughs> เฮ้ยมีคนมา
ท่านแน่ ไอ้สามชาว่ะ
ไม่ใช่เขาเพิ่งหัดยิงอ้าวเขาโดดทำไมเนี่ย เฮ้ยนายอย่าเพิ่งยิงเขาดูเขาทำอะไรน่ะ
ถ้าเขารู้จักเรา เขารู้จักเรานี่ อ้าวตายไหมน่ะโดนยิง
ตายไหมน่ะ
Two thousand years later.
โอ้ยมันหัวแตก โอ้ยมันไม่ตายว่ะ
สวัสดีครับ
แต่มันเจ็บมาก
เอ้ยไส้ศึกเข้ามาบ้านได้ยังไงไส้ศึก
ฉันเลี้ยงผู้ชายไว้สองคนอย่ามาอิจฉา
<laughs> มีไส้ศึก นายเหลือกี่คนนี่เหลือสองบ่
เหลือสองคนครับเหลือสอง
เอาอีกสองคนไปไหนตายแล้วบ่ เอาลืมดูวง
ใช่ครับ
มา
อ๋อ
นี่รถเต็มเลยไปเลยคนละคัน
Okay.
หมอนอีกแล้วเธออีกแล้วเหรอ เธอนี่หลายรอบเลยนะเนี่ยหมอนเนี่ย เธออีกแล้วเหรอ
บ้า เขาออกไปดึงเพื่อนแล้วเขาโดนตีบนเขายิง
แล้วเพื่อนเขาทำไมล้มอ่ะ
ฉันไปยิงเขาไง
เธออีกแล้วนะหมอนเธอน่ะยิงตลอดเลย
ไม่ก็ฉันถามเขาแล้วไงว่าเพื่อนนายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ตอบฉันน่ะ
แล้วเขาเขาจะ เขาจะตอบได้ยังไงเขาไม่ได้อยู่ทีมกับเรา หมอนฆ่าอีกแล้วหมอนฆ่าตัวประกันอีกแล้ว หมอนนักฆ่าตัวประกันในตำนาน เฮ้ยโอ้ยฉันโดนใครยิงไม่รู้อ่ะหมอนมันลงมาถึง โอ้มีคนอยู่ในบ้าน
ไม่คนละตี้คนละตี้กัน
หมอนมันลวงผู้ชายมาฆ่าอีกแล้วว่ะโคตรโหดเลยว่ะ
เขาต้องวิ่งลงอ่ะ
สามรอบแล้วมั้งเนี่ยลวงคนอื่นมาฆ่า
เขาวิ่งเขาวิ่งไปทางไหนแล้วอ่ะ เขาอยู่ไหนอ่ะ อยู่นี่ประมาณเนี้ย อื้อเพื่อนเขาตายศูนย์ วิ่งวิ่งแล้ว เข้าวงไป
ป่ะ
เรามีคนอยู่ในบ้านในบ้าน
เธอมันไว้ใจไม่ได้ อีนางงูพิษ อุ้ยหมอนหลังยิง อุ้ย โกดังมีคนละ
ไหนวะ
เธอเหลือเธอคนเดียวละ
ได้ปะ
ชุบไม่ได้แล้วเธอเล่นไปเลยเธอเล่นไปเลย
อ้าวชิบหาย
โอ้โหเต็มตี้เลยหมอนสี่ตัวเลย
เออเต็มเลย
เดี๋ยวฉันลองคานเข้าไปในบ้านก่อนมกเยอะ
โอเค
ๆมกอีกได้ไหม หน้าประตูเนี่ย
หมดแล้วโม ข้ามเลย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 
เตรียมปิดประตู
โดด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 
ปิดประตู
สวัสดีครับจ่า
เฮ้ยมีคนหวัดดีวะ
จ่าครับ
อ้าว
ใครวะ ฮัลโหล
ดูด้วยดูทุกวันเลย
อ้าวอุ้ยตายแล้วเขินจังลืมปิดไมค์ออรู้หมดเลยสินะว่าอยู่ไหน
ผมดูจ่า stream ทุกวันอะ
นายเหลือกี่คนตีนายอ่ะมวยเปล่ามวยเปล่า
อะไรวะ ครบครบตีครับ
ครบเลยเหรอ
อ้าวสี่แล้วสี่ห้าหกอ้าวหายหนึ่ง
นายจะต่อยมวยไหม
หายหายหายอีกคนหายอีกคนต่อยมวยเปล่าข้างบนอ่ะตีนายอ่ะ
นายไม่ต่อยนายตายนะจ่าลุกมาแล้วเนี่ย นายจะเป็นศพที่สามสิบให้จ่านะจะบอกให้ถ้านายไม่ต่อยอ่ะ
นายจะต่อยเปล่าตีนายอ่ะจะต่อยมวยจบเกมเปล่า
จ่ายิงมายี่สิบเก้าคนแล้วนะเนี่ยนายจะเป็นศพที่สามสิบของจ่าแล้วเนี่ย
เราต้องไปเราต้องไปหาเศษอีกคนนึงอ่ะ
Okay.
ต่อยเปล่าตีนายอ่ะเหรอได้ยินเปล่า
ใช่เหรอใช่คนบนบ้านนี่เหรออ๋อนี่ไงเจอแล้วเนี่ยข้างบนเนี่ย
เฮ้ย
นี่เดี๋ยวยิงเลย นี่ไงเศษตัวสุดท้ายตายแล้ว ตีเราอ่ะ
นายไม่ได้เป็นศพที่สามสิบแล้วนายจะได้เป็นศพที่สามสิบเอ็ดนะถ้านายไม่ต่อยกับจ่าเนี่ย
เฮ้ย
สีสมรจะลวงผู้ชายมาฆ่าอีกแล้ววะ เมื่อกี้สีสมรลวงผู้ชายมาฆ่าสองคนด้วยแหละ
ลวงผ้าอะไรเล่าไม่ได้ลวงก็ถามอยู่ว่าเพื่อนเขาเปล่าถ้าเพื่อนเขาก็ให้วิ่งไปชุบ
แล้วเพื่อนเขาทำไมล้มอ่ะ
ฉันไปยิงเขาไงฉันไปยิงเขาไ
เขาอุตส่าห์ทิ้งปืนสีสมรยิงหลังเขาตายหมดเลยอ่ะอย่าไว้ใจสีสมรนะมันคือนางงูพิษ
ปรากฏว่าอ้าวโดนตี้บนเขายิงเลย
สีสมรมันคือนางงูพิษ
เหลี่ยมมาดิโถผมรู้ทันนะ
ใช่ใช่สีสมรมันเหลี่ยม
โอ้หมอนไม่เคย เอาเองก็พูดอย่างนี้แล้วเขาจะ ต่อยกับเราไหมเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวส่อง stream แป๊บนะ
โอ้โห
สีสมรมันเหลี่ยม
ไม่ต่อยเหรอ
ไม่ต่อยนายตายนะเอา
เด็กๆไปน้อง
หมอนมาเจรจาแล้วนะ
การเจรจาไม่เป็นผลว่ะ การเจรจาก็ไม่ได้ผลเสมอไป
หมอนมาเจรจาแล้วนะ
เขาโดดมาบ้านแล้วคนหนึ่ง
โดดลงมาแล้วตัวหนึ่ง อยู่บ้านเองเหรอ
ว้า โอ้โหงูกิริสูตรเจอเลยข้างหน้าเลย เอ้าทำไมมีเศษอะ
อ้าวไม่หมดอ่ะ
หมอนมกก่อนดีไหม หมอนตรงนี้มันโล่งเลยนะมันอยู่ข้างหลังเนี่ย
ห่วงว่ะ
Watch out!
เธอไม่มกก่อนหมอนเออ
ใช่เหรอ มีพี่มกแล้วหมดแล้ว
เออไปเลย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 วิ่ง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  ฉันไม่รอดว่ะเฮ้ยรอดอยู่หมอนแตะ เอือกไม่ถึง บ้าเอ้ยลืมดูวง
การเจรจา ได้เรามายิงกัน
พี่